เป็นแม่เพี้ยนครับอันนี้มาดีครับ
แม่นอยู่
โอ้ยสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีลูก
โอ้ ผมพอกันโดนแม่หมอนี่แม่โอ้ยคุณยายคักว่ะโอ้ยคักคักอันพอดีอันนครมาเนี่ยผมมาครับเนี่ยครับนี่นะครับ เข้าไปแล้วครับผมมามันแดดร้อนครับบ้านเฮาครับ
ป๊าดคือได้ขี่รถคันงามแท้
เว้ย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  บ่แม่นรถเพิ่นรถเพิ่น พูดรถผมคุณเฮ้ยไม่ใช่นี่นี่รถผมนี่คันนี้เลย ถึงเลย แล้วแต่นี่เนาะ นี่ละครับผม มาแล้ว ลงแล้ว มองนี่เลยครับผม นี่เอามาเดี๋ยวผมถือซอยเอานี่ละใจไร โอ้นี่หนักเลย ว่าแม่นหัวว่าเหมือนประเทศเลย
โก๋นี่เป็นคนบ้านเดียวกับเราบ่ครับ
แม่น แต่กี้นี่มันก็เรียนห้องเดียวกันกับมิกนั่นล่ะ มันมักมาแกล้งมิกอยู่เรื่อยๆจำบ่ได้บ่ลูก
เอาไปบักมิก บักโกะมึงมาแย่งของเขากินนี่ละบ่ มึงไม่ต้องมายุ่งอีแป้ งแต่ยังมึงคือมาแก่แต่คนมันไม่ทางสู่แท้ มื้อนี้ล่ะกูสิสั่งสอนมึง เป็นจังไรลูกพี่ เจ็บครับผม ลูกพี่มารู้ติ อีแป้งซ้อมมวยสู้มือ
เออนี่ละศาลเจ้าผู้ย่าเฮานี่ ขอไปไหว้เลยเฮา
เป็นหยัง
เข้าน้ำก่อนเข้าน้ำก่อน
โอ๊ย เจ้าย่างจังไหนของเจ้านี่คือบ่เบิ่งคนแน่
ข่อยขอโทษข่อยขอโทษ ข่อย บ่ได้ตั้งใจ
น่าเกลียดอีหลีเจ้านี่
ได้ใบที่39
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะ อ้าวโอ้ยเพ่นมาฮอดแล้วบ่
สวัสดีครับนภร
ป๊าดมิกบ่เนี่ย
แม่นครับ
เป็นบ้าวแล้วรอพร้อมบ่พ้อกันต้องโดนเนาะ
ครับ
บ่มาเยี่ยมหน้าเลยเนาะนี่
ผมกลับมาแล้วครับ
ไปไปเข้าในบ้านก่อน ไป
เออ เป็นหยังโตคือบ่ใหญ่มาอยู่บ้านเฮาโลดวะ จั่งใดพ่อโตเพิ่นก็ตายแล้วแหม อยู่นี่ ก็ยังมีพี่มีน้อง แล้วก็ยังมีเฮานำเด้เพื่อน เฮาปิ้งปลาให้โตกินซุมื้อก็ได้
เราว่าอยู่แบบนี้ก็ดีเดะ กินง่าย อยู่ง่าย อยู่แบบพอเพียง
เจ้าแน่ใจอีหลีบ่ที่สิขายบ้าน
เอื้อยก็บ่อยากขายดอก แต่บ่อยากขัดใจลูก อีกอย่างแกก็ไปอยู่เมืองนอกจนชินแล้ว สิให้มาอยู่แบบนี้คือสิบ่ได้ดอก
ข้อยว่าคือบ่เก็บไว้ก่อน มื้อหน้าห่าเทื่ออยากกลับมาอยู่นี่ จั่งใดก็ยังมีบ้านให้อยู่เดะเอื้อย
เฮ็ดหยังอยู่ครับแม่
โอ้ แม่ก็เบิ่งรูปเก่าเก่านี่ล่ะ
อ้อแม่ครับ
หือ
ผมว่าเรื่องบ้านน่ะ ผมว่า เราบ่ต้องขายก็ได้ครับ
อีหลีบ่
อีหลีครับ